สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้จะเป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองด้วยวิธีผสมผสานนะครับ ตัวอย่างในหนังสือหน้า สองร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อที่หนึ่ง จงแยกตัวประกอบของ a ยกกำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b ยกกำลังสองลบ c ยกกำลังสอง วิธีทำขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้วิธีกำลังสองสมบูรณ์กับสามพจน์แรก จากในวงเล็บ a ยกกำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b ยกกำลังสองลบ c ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับในวงเล็บ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสอง ขั้นตอนที่สองใช้วิธีผลต่างกำลังสองโดยที่ a ตัวพิมพ์เล็กบวก b ตัวพิมพ์เล็กคือ a ตัวพิมพ์ใหญ่และ c ตัวพิมพ์เล็กคือ b ตัวพิมพ์ใหญ่ ตามที่ได้สอนมาแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ จะได้ในวงเล็บ a บวก b บวก c คูณด้วยในวงเล็บ a บวก b ลบ c คือคำตอบของตัวอย่างนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า